สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ERRERme นะครับ วันนี้ผมมีเกมใหม่ที่ไม่เหมือนใครมาแนะนำเกม mmorpg ที่ผสมการสร้างเมือง ที่ไม่ได้ให้เราแค่ตีมอนไปวันๆ และนั่นก็คือเกม Architect Land of Exile เติมเกมที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าอยากคุ้มต้องที่นี่ TGS เติมเกมช็อป เว็บเติมเกมออนไลน์ รวดเร็วปลอดภัยราคาถูก ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มี refund ร้อยเปอร์เซ็นต์รองรับทุกเกมฮิต อาทิเช่น อาร์ โอ วี Free Fire Valorant Nightcrow Odin Valhalla Rising Lineage ทู เอ็ม แอดมินตอบไว ไม่ต้องรอคิวนาน มีโปรเด็ดทุกวันเติมง่ายได้ไว ยิ่งเติมยิ่งคุ้ม ราคาพิเศษ ช่องทางการเติมเกม เว็บไซต์เติมเกมช็อป .com ไลน์ แอดเติมเกมช็อปมีแอดด้วยนะ และแฟนเพจ TGS เติมเกมช็อปรับเติมเกมราคาถูก TGS เติมง่ายได้ไวราคาสุดคุ้ม เกมเมอร์ตัวจริงต้อง TGS เติมเกมช็อปเท่านั้น Architect Land of Exile จะเปิดให้บริการทั้งในมือถือและ พี ซี ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลานี้แล้วนะครับ โดยผมมีสรุป สิบ ข้อที่เพื่อนๆควรรู้ก่อนเล่นเกมนี้ ซึ่งจะมีอะไรบ้าง เชิญสดับรับชมกันได้เลยครับ เกมนี้คือ mmorpg ที่ไม่ใช่แค่เก็บเลเวลตีมอนไปวันๆ พูดง่ายๆก็คือเกมนี้มันเป็นเกมแนว mmorpg แบบเต็มตัวนั่นแหละนะครับ แต่สิ่งที่เกมพยายามจะขายก็คือ โลกที่ไม่คงที่ ทีมงานเขาอยากให้มันรู้สึกว่ามันมีชีวิตจริงๆนะครับ ไหลไปมาตัวละครของเรากับเนื้อเรื่องที่ออกแบบให้กลมกลืนกับโลกในเกม ไม่ใช่แค่แต่งตัวเท่ๆ เก็บเวล ฟาร์มมอน แล้วก็จบไปวันๆ เกมอยากให้เรารักตัวละครของเราจริงๆ ซึ่งผลก็คือเกมจะมีการออกแบบ costume ที่ดึงดูดนะครับ มีระบบความสัมพันธ์ มีการเล่าเรื่องตัวละครที่น่าจะมีน้ำหนักกว่าเกม mmorpg ทั่วไปนะครับ โลกแบบ Seamless Architect ใช้ระบบโลกไร้รอยต่อแบบ Single Channel Seamless World นะครับ หมายความว่าจะไม่มีการแบ่งล็อบบี้ แบ่ง Channel ไม่มีcutscene โหลดฉากไปมานะ แต่ทุกคนเนี่ยจะอยู่ในแผนที่เดียวกันตลอดเวลา ข้อดีก็คือมันจะให้ความรู้สึกว่าเราอยู่ในโลกเดียวจริงๆนะ แต่ข้อเสียก็คือการจัดการ traffic แล้วก็การประมวลผลที่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่เลย ถึงขนาดที่ทีมงานยังไม่กล้ารับปาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าจะไม่ lag นะ แปลว่าในช่วงเปิดเนี่ยอาจจะเจอปัญหา frame drop หรือว่า lag ได้นะ แต่ทีมงานบอกว่าเตรียม partner กับฮาร์ดแวร์ใหญ่ ๆ ไว้แล้ว ซึ่งมันก็ออกตัวไว้ก่อนจะโดนด่านะ แต่ถ้าเพื่อนๆ อยากเล่นเกม Architect Land of Exile แบบไม่มีสะดุด เรามีตัวช่วยดีๆ มาแนะนำ นั่นก็คือ Lagofast โปรแกรมเร่งความเร็วลด ping อินเทอร์เน็ตสำหรับเกมเมอร์ตัวจริง Lagofast ช่วยลด ping เร่ง speed เน็ตและเพิ่มความเสถียรแบบเรียลไทม์ใช้งานง่ายเพียงคลิกเดียว ปรับเส้นทางเซิร์ฟเวอร์ให้อัตโนมัติ ให้คุณเล่นเกมลื่นไหลไม่มีสะดุด แล้วสำหรับเกม Architect Land of Exiles เนี่ย Lagofast จะมีเครื่องมือที่ช่วยทำให้ตัวเกมเป็นภาษาไทยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะสำหรับเกมนี้นะครับด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่าแปลด้วยคลิกเดียวนะครับสำหรับชาวพรีเมียมโดยเฉพาะนะโดยใครที่สนใจสมัครพรีเมียมนะครับเพื่อที่จะเข้าถึงทุกเครื่องมือตัวช่วย แล้วก็เล่นเกมแบบไม่มีสะดุดนะก็สามารถใช้โค้ด ERRE นะครับเพื่อรับส่วนลดพิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ Content ในเกมการพัฒนาตัวละครสำรวจและการผจญภัยที่หลากหลาย ตัวเกมจะเน้น สาม แกนหลักนะครับเนื้อเรื่องและระบบ customize ตัวละครที่จะทำให้เราจมดิ่งไปกับเกม การสำรวจแผนที่เพื่อค้นหาไอเทมแล้วก็สมบัติมากมายนะครับ และกิจกรรมผจญภัยที่หลากหลายเช่น Dungeon Party นะครับ Quiz การบินการล่อนนะครับ puzzle ต่างๆในโลกของเกม นั่นแปลว่าถ้าเพื่อนๆชอบทั้งการแต่งตัวแล้วก็การออกทริปล่าของในแผนที่เนี่ย เกมนี้ตั้งใจให้เพื่อนๆสนุกพร้อมกันได้เลยนะ บามลามและเดบามลาม อีเวนต์แบบสุ่มที่ทำให้โลกไม่เงียบสงบ สองคำนี้คือกิมมิคใหญ่ของเกมนะครับ บามลามเป็นเหตุการณ์แบบสุ่มที่เกิดขึ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในแผนที่นะ มี สาม ประเภทนะครับ ของรางวัลก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็มีการสุ่มตำแหน่งของอีเวนต์ด้วยนะทำให้คนต้องออกมาเข้าร่วมแล้วก็ร่วมมือกันนะครับ เพราะว่าบางอันเนี่ยจะโซโล่ยากนะ ส่วนเดบามลามก็คืออีเวนต์ยักษ์ใหญ่ที่จะโผล่มาแค่วันละครั้งนะครับ จะแข็งกว่าแล้วก็ของรางวัลและความยากเนี่ยจะขึ้นอยู่ตามขนาดของบารามที่เพิ่งเคลียร์ไปนะ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นอีเวนต์สำคัญของโลกนะครับ ที่บีบให้ผู้เล่นมาพบกันไม่ใช่แค่ฟาร์มไปวันๆนะนะ ระบบการเติมเงินเน้นให้ free to play อยู่ได้ ย้ำว่าแค่อยู่ได้นะ เรื่องการเติมเงินค่อนข้างชัดเจนนะครับ ทีมงานบอกว่าเป้าหมายคือให้ผู้เล่นที่ไม่เติมเงินหรือว่าเติมน้อยเนี่ยยังสนุกอยู่ได้นะ ได้ของดีไม่ให้รู้สึกว่าโดนทอดทิ้ง แต่ก็ยังมีของเสียเงินอยู่ดีนะ โดยจะมีระบบช่วยผ่อนหนักช่วยผ่อนเบานะ เช่นระบบ pick up ระบบเพดานการสุ่ม แล้วก็ระบบตัวช่วยการสุ่มนะ ที่ยิ่งใกล้เพดานเท่าไหร่โอกาสก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อไม่ให้คนทิ้งความหวังกันหมดนะ นอกจากนี้ยังมีระบบตู้กาชาที่จะใช้บัตรจากการเล่นอีเวนต์บามลามแล้วก็เดบามลาม นอกจากนี้ยังมีระบบตู้กาชาที่จะใช้บัตรจากการเล่นอีเวนต์บามลามแล้วก็เดบามลาม มาลุ้นไอเทมที่สามารถซื้อขายเป็นเพชรได้ด้วยนะ สรุปก็คือจ่ายก็ได้ไม่จ่ายก็มีทางรอดนะ แต่ของบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องพึ่งโชคแล้วก็เวลาด้วยนะ บัตรหรือตั๋วบางอันผูกมัดบางอันขายได้ ระบบตั๋วที่ได้จากกิจกรรมส่วนใหญ่จะเป็นแบบผูกมัดกับผู้เล่นนะครับ แต่ไอเทมที่ได้จากตั๋วนั้นบางชิ้นจะสามารถแลกเปลี่ยนหรือว่าขายเป็นเพชรได้นะ ซึ่งเปิดช่องทางให้ผู้เล่นหาเงินในเกมจากการขายไอเทมให้คนอื่น หรือว่าเอาไปอัปเกรด status ตัวเองได้ ซึ่งตรงนี้ทีมงานบอกว่าจะพยายาม balance ไม่ให้ทำลายระบบเศรษฐกิจนะครับ แต่ก็ยังเปิดโอกาสให้ผู้เล่นที่ขยันเนี่ยมีช่องทางเติบโตได้นะ การป้องกันบอทและแคมป์ฟาร์ม ทีมงานประกาศชัดเจนว่าไม่มีนโยบายเมตตากับบอทนะครับ ระบบเกมไม่ได้ถูกออกแบบให้รองรับกับบอทนะ การจัดวางของรางวัลเนี่ยจะกระจายให้ตกไปทั่วแผนที่เลยนะครับทำให้ยากสำหรับการ bot นอกจากนี้ยังมีระบบ จี เอ็ม ที่จะคอยไล่จับโดยตรงอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีของผู้เล่นจริงๆนะ แต่ก็ต้องรอดูว่าการจัดการจริงเนี่ยหลังเปิดจริงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ การ balance class ระยะไกลกับระยะใกล้ ทีมงานยอมรับว่ากำลังทดสอบ balance แบบต่อเนื่องอยู่นะครับ ระยะไกลระยะใกล้เนี่ยอาจจะมีปัญหานะ แต่ทีมพัฒนาแล้วก็แผนก content เนี่ยกำลังทดสอบสถิติต่างๆนะ เพื่อไม่ให้คลาสไกลแล้วก็ใกล้เนี่ยมันเหลื่อมล้ำกันมากเกินไปนะครับ แต่ก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าวันแรกเนี่ยอาจจะไม่ perfect นะ แต่ทีมงานเขาให้คำมั่นว่าจะสื่อสารกับผู้เล่นแล้วก็ปรับปรุงเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ซีเรียสเรื่อง balance เนี่ยอาจจะต้องเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการอัปเดตที่บ่อยครั้งในช่วงแรกๆนะ แผนเนื้อหาและ roadmap ทีมงานมีแผนที่จะเปิดตัว content อย่างต่อเนื่องนะครับ เช่น สงครามกิลด์ขนาดใหญ่ ที่จะเปิดตัวในสัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายนนะ หลังเกมเปิดนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเทศกาลต่างๆ รวมถึงเนื้อหา Inter Server ด้วยนะครับ ซึ่งจะเปิดตัวในเดือนธันวาคมนะครับ ข้อดีก็คือเกมมีไทม์ไลน์ชัดเจนให้รอนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเปิดตัวได้จริงตามไทม์ไลน์หรือไม่นะครับ เพราะทีมงานเนี่ยยังคงต้องรอดู feedback ในช่วงแรกของเกมก่อนนะครับคำแนะนำก่อนเล่น ถ้าเพื่อนๆสนใจจะไปลองเล่นเกม Architect Land of Exile ในวันแรกนะครับ ก็เตรียมใจรับความไม่เรียบร้อยเล็กๆ น้อยๆด้วยนะ เช่นโหลดช้า lag ช่วงตีบอสนะครับ แต่ก็เตรียมสนุกกับอีเวนต์โลกอย่างบารามแล้วก็เดบัมรามด้วย ที่จะให้ของรางวัลมากมายนะครับ แล้วก็จะเป็นเหตุผลให้เพื่อนๆเนี่ยออกไปสำรวจโลกในเกมนี้ในทุกๆวันนะครับ และอีกคำแนะนำก็คือหาแก๊งหรือว่ากิลด์ตั้งแต่วันแรกๆด้วยนะ เพราะหลายกิจกรรมเนี่ยต้องการทีมแล้วก็การประสานงานกับผู้เล่นอื่นๆด้วยนะครับ และนั่นคือ สิบ ข้อที่เพื่อนๆควรรู้ก่อนจะโดดเข้าโลกของ Architect Land of Exile นะครับ ต้องรอดูว่าเกมมันจะทำออกมาได้ดีขนาดไหนนะ ทีมงานแลจะดูไม่มีความมั่นใจในบางเรื่องด้วยนะ แล้วก็ต้องรอดูว่า mmorpg ที่มี content สร้างเมืองเพิ่มเข้ามาเนี่ย แม่งจะ work ไหม หรือว่าจะเป็นแค่เกมกาชาตีมอนแบบเดิมๆ ที่เราเห็นกันจนเอียนแล้วนะ ก็ต้องไปลองดูวันเปิดจริงนะครับว่าเขาจะทำออกมาได้ดีขนาดไหน ถ้าทำออกมาแล้ว work ทำออกมาแล้วโดน เพื่อนๆรอเล่นเซิร์ฟ global ที่เขาจะเปิดใน Steam ได้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ERRERme เอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากไปลองเล่นเอง และอยากให้ผมทำรีวิวหลังเล่นเกมนี้ ก็รอติดตามได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ